โอเคเราขับเข้ามาข้างในนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคนเรียนที่เคยเรียนมาแล้วจำอะไรเกี่ยวกับการเร่งคันเร่งได้บ้างเขาสอนให้เราเร่งคันเร่งเพื่อให้เราดูรอบแม่นไหมครับ
จ้ะดูรอบ
ไหนลองเร่งคันเร่งลองดูรอบนะเขาให้เร่งฮอดใดรอบมันฮอดใดครับ
ฮอตสองค่ะ
ลองเร่ง
ประมาณนี้ค่ะ
เร่งเพื่อให้เรารู้ว่ามันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะประมาณนี้ให้มันอยู่ที่ระดับนี้คือ
ไม่แรงเกินไปโอเคครับ
ไม่แรง
step นี้ก็เป็น step ที่ว่าให้ผู้เรียนเร่งคันเร่งเพื่อที่จะดูรอบวัดรอบอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
1ก็คือ 1,000 รอบ2ก็คือ 2,000 รอบประมาณนั้นนะครับ จนไปถึง 8,000 รอบนะครับ โอเคเราลองเร่งลองฟังเสียงมันดู ตาม step เดิมก่อน ตอนนี้คือเท้าหนักใช่ไหมล่ะมันก็จะฟืดไป
ค่ะ
ค่อยๆกดเบาๆลงมันจะขึ้นเรื่อยๆ แต่เอาจริงๆแล้วการปล่อยเบรกเหยียบคันเร่งก็คือมันเป็นแบบปล่อยปุ๊บมันก็ปล่อยไปเลยครับปล่อยปุ๊บเหยียบคันเร่งมันก็จะค่อยๆขึ้นเองมันจะรู้จากการขยับรถ
ค่ะ
ตอนนี้ความนิ่งมันหาแทบจะไม่ได้มันแรงบ้างเบาบ้างครับอาจจะมีการตื่นเต้นหรืออะไรสักอย่างก็ว่ากันไป อ้าวเหยียบเบรกครับ รถทุกคันที่เป็นออโต้จะต้องเหยียบเบรกและก็ดูที่หัวเกียร์รุ่นที่มีตัวปลดล็อกนะครับเอาลองจับหัวเกียร์ดูครับ ตัวนี้มีที่ปลดล็อกที่หัวเกียร์นะครับถ้าไม่ปลดมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้
ต้องกดด้วยไหม
ครับ เหยียบเบรกยัง
เหยียบแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ปลดล็อก ลากมาที่ตำแหน่งเอ็นว่างก่อน โอเคนะครับมันจะบอกที่หน้าปัดใช่ไหมหน้าปัดตรงนั้นนะครับว่ามันเป็นเอ็นว่าง
ว่า
แล้วก็พร้อมที่จะดีเดินหน้าเราก็เปลี่ยนตำแหน่งมาที่ดีเดินหน้าโดยก็เหยียบเบรกนั่นแหละเหมือนเดิม ตามปกติเราจะลากแล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับแต่นี่ก็ step ก็ปล่อยเบรกลองดูก่อนลองดูระบบเบรกของรถคันนี้ก่อน ว่าไปแล้วมันจะเป็นลักษณะไหน ปล่อยไปครับ แบบหน้าไม่ต้องเชิดมากนั่งปกตินั่งเป็นปกติครับ ลองเบรกดูครับ ลองเบรกเพื่อปรับตัวก่อน <laughs> ว่ารถเราคันนี้มันเบรกเท่าไหร่มันถึงไม่หัวเสียบไม่หัวสักอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับรถตามความเหมาะสม
ค่ะ
ตอนนี้เหยียบอะไรอยู่ครับ
ยังไม่ได้เหยียบอะไรอยู่เอา
อยู่บนเบรกหรือว่าอยู่บนพื้น
อยู่บนเบรก
เหยียบเบรกไว้ดีครับ
แตะเบรก
ครับปกติรถมันขยับด้วยตัวมันเองได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าพื้นที่มันดีนะครับ เอาละหยุดรถ ถอยหลัง โอเคเมื่อถอยหลังหนึ่งเกียร์มันจะดังติดก่อนหนึ่งครั้งถ้ารถที่มีเซ็นเซอร์มันจะดังนะครับ ดังติด แต่ว่าบางเซ็นเซอร์บางรุ่นก็ไม่ทำงานถอยหลังตรงตามเส้นตรงด้านซ้าย มีเส้นตรงให้ดูอยู่ แบบไม่เร็วเกินไปได้ ควบคุมด้วยเบรก ถ้าเร็วเกินไปถอยตรงได้อย่างเดียวถอยเลี้ยวไม่ได้
เส้นนี้เหรอคะครู
ครับหยุดรถก่อนครับถูกต้อง
ขาวๆนี่เหรอคะ ขาวที่มันอยู่
ครับถูกต้อง น่ใช่ข้างๆรถเนี่ยนี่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 
ขาวนี่เหรอจ๊ะใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่ ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่อันนั้นเส้นนี่ไหมเส้นข้างๆนี่
อ๋อขาวนี้อ๋อนึกว่า
โอเคไปครับไปต่ออย่าให้ออกนอกได้อย่าใกล้มากเกินไปให้มันขนานปลอดภัยไว้ ขวาไปนิดนึงโอเคขวามือตัวเอง รถไปเรื่อยๆช้าๆ ตอนนี้ก็อยู่ในวงในนะครับด้านนอกอาจจะไม่เห็นอาจจะได้ยินแต่เสียงนะครับก็ไม่เป็นไร หลายๆคลิปมีอยู่นะครับก็ไปติดตามกันดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละคนมาเรียนนะครับ ก็จะถามกันก่อน สอบถามผู้เรียนก่อนว่าทักษะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้รถเราออกห่างจากเส้นแล้วเผลอไม่ได้นะครับนั่นหมายถึงว่าเราถอยหลังตรงได้อย่างเดียวเราปรับพวงมาลัยยังไม่ได้เท่าไหร่ปรับซ้ายเข้ามาหาเส้นครับ ซ้ายมือตัวเองหมุนเพิ่มโอเค แล้วก็อย่าปล่อยเบรกเยอะ ตูดรถกำลังมาแล้วก็จะเริ่มคืนพวงมาลัยด้วยนะครับปล่อยไหลไปเรื่อยๆช้าๆอันนี้เห็นแต่ภาพการพูดนะครับแต่ภาพนอกสนามมองไม่เห็นนะครับก็ เอาเท่าที่ว่าไปผู้เรียนจะเข้าใจได้นะครับ
ไม่เห็นเส้นขาว
ครับใช่ใช่คืนพวงมาลัยด้วยให้มันเป็นขนาน
อ๋อเห็นแล้ว
โอเคครับหยุดครับ เปลี่ยนเป็นดีเดินหน้า ฝึกใหม่ๆก็หยุดบ่อยๆเข้าเกียร์บ่อยๆจะได้จำเกียร์ได้นะครับปล่อยเบรกเริ่มเร่งคันเร่งได้ครับ โดยให้รถตรงอยู่ในตรงนี้นะครับไม่ต้องให้มันออกไปไกลมาก มีความเก่งไหม มาก
ก็ไม่เก่งมากเท่าไหร่
ไม่มากเอาไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ก็
ก็ถือว่าประสบการณ์เคยจับรถมาบ้างแล้ว
บ้างแล้วค่ะที่ GT Diving ค่ะ
ครับโอเค ไหนลองเร่งดูครับลองเร่งดู เปิดไฟเลี้ยวขวาในบริเวณที่เลี้ยวได้ครับ เวลาเลี้ยวก็ควบคุมด้วยเบรกกับพวงมาลัย
เลี้ยวเลยใช่ไหม
ครับเลี้ยวได้เลยแล้วก็ตั้งหน้าตรงด้วย เลี้ยวไปตามมุมของมัน เบรกไว้ด้วยนะครับเบรกไว้ด้วยปล่อยมันไป คืนมาทางฝั่งซ้าย คืนมาทางฝั่งซ้ายที่เป็นเลนสีขาวซ้าย ดีครับถ้าทำไม่ได้ถ้างุ้งงิ้งก็เบรกไว้นะอย่าปล่อยอย่างเดียวเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ลงข้างทางหรือมีเปอร์เซ็นต์ไปเบียด โอเคดีครับเริ่มเร่งคันเร่งเมื่อเรามั่นใจว่ารถตรงแล้ว step นี้มันจะเอาไปใช้บนถนนใหญ่ได้เพราะผมจะพูดน้อยลงแล้วตอนนั้นเพราะว่าคนเรียนจะต้องใส่โหมดความคิดตัวเองเข้าไปด้วยแล้วมั่นใจตัวเองว่าหน้ารถตรงปุ๊บเราก็เริ่มเร่งเพิ่มเติมพอถึงจุดเลี้ยวเราก็เปิดไฟเลี้ยวชะลอแล้วก็ตั้งฉากเลี้ยวให้ได้
ค่ะ
เตรียมตัวเลี้ยวขวาด้านหน้ากะก่อนนะครับว่าเราจะเลี้ยวตรงไหนกะก่อนไม่ใช่มั่วถ้ามั่วมันจะไม่ได้ฝึกอะไร ช้าๆแต่เบรกด้วยอย่าให้มันเลี้ยวต่อปรับเข้ามาทางนี้ก่อน โอเค ตั้งตรงด้วย อันนี้ดูพื้นฐานก่อนแรกเริ่มของคนขับนะครับว่าเป็นยังไงบ้างพอจะควบคุมรถได้หรือเปล่านะครับต้องมองจากจุดนี้ก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างหน้ารถตรงแล้วนะครับเราก็เร่งคันเร่งขึ้น การเลี้ยวรู้สึกจะเลี้ยวเป็นวงกว้างได้อย่างเดียวยังไม่คืนพวงมาลัยสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยววงแคบกันดูการตัดสินใจในวงแคบก็คือมุมฝั่งนี้นะครับทีนี้
ค่ะเอาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่เลยไปอีกก่อนขยับไปเรื่อยๆก่อน ให้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายไว้ มันอาจจะเลี้ยวไม่ได้นั่นคือการหยุดรถนะครับไม่ใช่เลี้ยวไปอย่างเดียวเลย เริ่มหมุนพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายไปเท่าที่ได้นะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่เบรก เราดูก่อนหมุนไปหมดแล้วเราก็มาดูว่ามันเลี้ยวได้ไหมดูกระจกด้วยดูความเป็นจริงก็ไปด้วย
ไม่ได้
ขยับไปอีกครับให้มากที่สุด เอาละโอเคนั่นแหละเสร็จแล้วก็อาถอยครับพออาถอยเสร็จพวงมาลัยนี่คืนด้วย หมุนคืนให้เยอะๆครับฝั่งขวาเบรกก่อนเบรกก่อนดีมากดีมากถูกต้องหมุนมากๆครับ ถ้าทำถูกรถมันจะรู้สึกเหวี่ยงมาเห็นไหมดีครับถูกต้อง ถ้าคิดว่าเดินหน้าได้เราหยุดรถนะครับพอแล้วก็เดิน ดีเดินปุ๊บปรับพวงมาลัยทันที หมุนได้เลยครับรอบสองรอบไปนั่นแหละดีมากครับดีมากรอบสองรอบนี้คือขั้นต่ำ เตรียมตั้งตรง คืนครับ นี่แหละจะได้เห็นผลชัดเจนจากการใช้พวงมาลัยของเขานะครับว่า ช่องแคบเป็นยังไง ทางกว้างเป็นยังไงจะเห็นผลตัวเองว่ามันหมุนพวงมาลัยเร็วขึ้นผิดปกตินั่นหมายถึงว่าจังหวะรถอาจจะเร็วไป เราต้องผ่อนเบรกบ้างอะไรบ้างในขณะที่เราเลี้ยวถ้ามันพวงมาลัยเร็วเกินแสดงว่ารถจังหวะเร็วไปสำหรับเรา ตรงไปก่อนให้ไฟสัญญาณเลี้ยวซ้าย มาจากอำเภอใดวะครับ
อุบลรัตน์จ้า
อ๋อเขื่อนอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์
จ้าเขื่อนอุบลรัตน์ ไป
<laughs> โอ้เป็นหยังขยับไปอีกโอ้เป็นหยัง
แรงไปจ้า
ขออย่างเดียวอย่าตื่นบนถนนใหญ่แล้วกันตอนนี้ยังตื่นยังอะไรตื่นไปรถ บนถนนใหญ่แล้วงานเข้าได้บ้างเหยียบผิดเหยียบเบรกเป็นคันเร่งไงคันเร่งเป็นเบรกไง ช้าๆครับ เห็นไหมมันม้วนเลี้ยวต่อเห็นไหมมันไม่สามารถไปนู่นได้ ไม่เป็นไรตั้งตรงก่อนแล้วกัน เริ่มเร่งคันเร่งครับ ตอนนี้เห็นแต่ภาพการขับอยู่ด้านในนะครับแล้วก็เสียง วิวด้านนอกมันร้อนมากวันนี้ยังไม่ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน วันนี้มาปรับพื้นฐานของการรื้อฟื้นความทรงจำของนักเรียนก่อนนะครับจากการที่ไปเรียนจากที่อื่นมาแล้ว กินเลนตัวเอง ปรับ มาทางซ้ายนิดนึงครับปรับเข้ามาอีกโอเค เร่งขึ้นครับ เร่งขึ้น เตรียมตัวเลี้ยวซ้าย อย่าเพิ่งเลี้ยวตอนนี้ขยับไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน เริ่มเลี้ยวได้ครับ ควบคุมเบรกด้วยควบคุมจังหวะเบรกด้วย นั่นแหละนั่นแหละดีมากครับ เวลาคืนก็ค่อยๆคืนอย่าไปฝืนมันคืนประมาณรอบ2รอบเหมือนกันดีครับเห็นไหมประมาณนี้แหละถ้ารถไม่เร็วมากการควบคุมมันก็จะค่อนข้างดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยบนถนนก็จะปลอดภัยชัวร์ แต่ถ้าเลี้ยวแล้วเป๋ไปนู่นแล้วก็เป๋มานี่นะครับอันตราย เดี๋ยวชนกันเกิดขึ้นนะบัดนี้เร่งคันเร่งหน่อยเพื่อเป็นการเสริมความเร็วให้มันมั่นใจตัวเองมากขึ้น ถ้าเราคานไปแบบนี้บนถนนใหญ่เราจะโดนบีบแต่ไล่แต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 ่แหละตื่นตัวบัดนี้
ค่ะช้ามากไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ถนนใหญ่
ก็เพิ่มความเร็วขึ้นตามความเหมาะสมอย่างเช่นตอนนี้เราฝึกได้เราฝึกไปก่อนอะไรที่เป็นไปได้เราทำไปก่อน เพราะว่าต้องดูบนก่อนว่าพอบนถนนแล้วมัน ตั้งคืนที่เลนตรงตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมหน้ามันยังมาอยู่ใช่ไหมหน้ามันมาฝั่งนี้
เยอะอยู่
นิดนึงไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังต้องควบคุมให้ได้ถ้ามากกว่านี้มันจะเซเซมากๆแล้วก็เซไปนู่นอีกตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ยังถือว่าได้อยู่